สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HelloQQ Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นำเสนอนาฬิกา smart watch ราคาประหยัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ D20 Pro นะครับ ราคาอยู่ราวๆ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นต่อยอดจาก D20 นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ เอาละครับ แต่ก่อนจะไปนะครับผมฝากกด Subscribe ช่อง HelloQQ Channel เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลย มาเริ่มดูที่ตัวกล่องเลยนะครับ ตัวกล่องด้านหน้านะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่า ตัวเรือนและสายแต่ละสีนะครับเป็นลักษณะไหนนะครับเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเทานะครับ สีชมพูนะครับ สี dark blue นะครับ สีเขียวนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับ สีเหลืองนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเขียนว่า magaron color นะครับ ก็เป็นสีออกสไตล์มาการองนะครับ เป็นออกพาสเทลสวยๆเลยนะครับ พลิกมาด้านข้างนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าฟังก์ชันคร่าวๆมีอะไรบ้าง วัด heart rate นะครับ แคลอรี่ blood oxygen ก็คือออกซิเจนในเลือดนะครับ pedometer ก็คือการวัดการนับก้าวรายวันนะครับ แล้วก็แสดง message ได้ด้วยนะครับ พลิกมาอีกด้านนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าติ๊กตรงไหนก็คือภายในกล่องนี้มีสีอะไรนั่นเองนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะครับ ว่าภายในกล่องมีอะไรให้เรามาบ้างนะครับ หลังจากดึงออกมานะครับมันจะเป็นถาดนะครับ ใส่ตัวเรือนนาฬิกานะครับ มาพร้อมคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี QR code นะครับ สามารถใช้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้ง Android และ iOS นะครับ หรือ iPhone นั่นแหละครับ นะครับมาดูที่ตัวเรือนนาฬิกานะครับ ตัวเรือนนาฬิกาจะให้มาตัวเคสไอตัวถาดใส่นาฬิกานะครับ ก็จะมี 2 ส่วนนะครับ เป็นส่วนที่เป็นตัวเรือนนาฬิกาและก็เป็นสายนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เป็นสีมาการองอย่างที่เขาแจ้งไว้เลยนะครับ สีออกพาสเทลหน่อยๆนะครับ ตัวเรือนนะครับ พอเราหยิบขึ้นมานะครับ ตัวเรือนก็จะติดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ถ้าไม่ติดนะครับ แสดงว่าไม่มีแบตนะครับ เราก็สามารถใช้หัวชาร์จนะครับ แบบหัวตัด 1A นะครับ เสียบเข้าไปด้านบนอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนชาร์จเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ดูตัวเรือนคร่าวๆก่อนนะครับ เอาละครับ นอกจากสีเขียวมันจะมีสีอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ ทุกสีเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมไปใส่สายนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าฟังก์ชันการใช้งานของ D20 Pro เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับหลังจากใส่สายเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ตัวเรือนเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมันไม่ได้เป็น Full Touch Screen นะครับ จุด Touch Point มันจะอยู่ที่ตรงจุดกลมๆด้านล่างของตัวเรือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนหน้าจอและเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ เราต้องกดที่ปุ่ม Touch Point นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องดูเลยนะครับ กดค้างไว้นะครับ มี blue screen ขึ้นว่า Fit Pro หรือเป็นชื่อแอปพลิเคชันของเจ้าตัวนาฬิกานี้นั่นเองนะครับ เข้ามานะครับจะเป็นหน้าจอแรกนะครับ เป็นหน้าจอ Watch Face แรกนะครับ ก็จะมีบอกเวลาวันที่นะครับ แล้วก็สถานะแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถเปลี่ยน Watch Face ได้โดยการกดค้างไว้นะครับ ประมาณ 2 วินาทีนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Watch Face อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Watch Face Default นะครับเป็น Watch Face มาตรฐานของตัวเรือนนะครับ ที่ให้มากับตัวเรือนตัวนี้นะครับ เราสามารถอัปโหลดได้จากแอปพลิเคชันอีกเพียบ เดี๋ยวผมพาไปดูในช่วงหลังนะครับ เราไปดูส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นการวัด การนับก้าวรายวันนั่นเองนะครับ หรือ pedometer นะครับ ตัวนี้เขาก็จะนับไปเรื่อยๆ reset ทุกเที่ยงคืนนะครับ บอกก้าวนะครับ แคลอรี่ระยะทางนะครับ ส่วนต่อมาเป็นการวัด heart rate และออกซิเจนในเลือดนะครับ ตัวนี้จะเป็น heart rate หรือว่าอัตราการเต้นหัวใจนะครับ ตัวนี้ก็เป็นออกซิเจนในเลือดนะครับ วิธีวัดก็กดค้างไว้ 2 วินาทีนะครับ จนกระพริบนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นสปอร์ตเราต้องกดค้างไว้นะครับ เพื่อเข้าไปดูว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ ก็มีวิ่งนะครับ มีกระโดดเชือกนะครับ มีซิทอัพนะครับ มี 3 โหมดด้วยกันนะครับ ลองกดเริ่มวัดนะครับ เราก็ทำการกดค้างไว้ 2 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีการนับขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้แคลอรี่ก็จะบอกออกมานะครับ โอเคครับ กด 2 วินาทีก็หยุดเช่นเดียวกันนะครับ เรา touch นะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดถัดไปนะครับ โหมดถัดไปก็เป็น Message นะครับ หรือการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะขึ้นแสดงผลแบบนี้นะครับ เวลามีข้อความเข้ามานะครับ อย่างนี้ก็แอปพลิเคชัน Line นะครับ ก็จะขึ้นเป็น เครื่องสัญลักษณ์ Line ออกมาอย่างนี้นะครับ เป็นโลโก้นะครับ แล้วก็ Message นะครับ ส่วนต่อมานะครับ เป็นการเปลี่ยนเพลงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับ สั่งเล่นสั่งหยุดแล้วก็เปลี่ยนเพลงนะครับ เวลาเราเปิดแอปพลิเคชันการเล่นเพลงนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ กลับมานะครับ ลองมาดูส่วน More นะครับ ส่วนที่มากกว่าก็จะมี การตรวจสอบการนอนหลับนะครับ ใส่ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็บอกอุณหภูมิประจำวันนะครับ หรือสภาพอากาศนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นการสั่งถ่ายภาพนะครับ เป็นรีโมทการถ่ายภาพนะครับ ก็เปิดที่มือถือนะครับ แล้วก็กดถ่ายภาพที่ตัวเรือนนาฬิกาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหาโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ ต่อมาก็เป็นโหมด Reset นะครับ Reset ตัวเรือนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น QR code สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Fit Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวเรือนนะครับว่า รหัสของตัวเรือนเนี่ยเป็นรหัสอะไรนะครับ มี MAC address ด้านล่างด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดู detail ของแต่ละโหมดเลยนะครับว่า ข้อความเข้าโทรเข้าเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนสายเรียกเข้านะครับ ผมลองโทรเข้านะครับ ผมโทรเข้าเครื่องนี้นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับตัวเรือนนาฬิกาอยู่นะครับ นี่ครับ เวลาสายเรียกเข้านะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์โทรศัพท์ มีหมายเลขโทรศัพท์ และตัวเรือนก็จะสั่นแบบนี้ครับ ต่อมาเป็นการแจ้งเตือน LINE นะครับผมลองส่งข้อความเข้านะครับ นะฮะก็จะมี สัญลักษณ์ LINE ขึ้นแบบนี้นะครับตัวนี้อ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับแต่ก็จะแจ้งเตือนเป็นข้อความเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวแอปพลิเคชันอย่างตัวนี้ก็เป็น LINE นะครับเราสามารถเข้าไปดูประวัติได้ด้วยนะครับโดยการเข้าไปที่เมนู Message นี้นะครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ อย่างที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าบนตัวเรือน D20 Pro เนี่ยนะครับจะมีรูป default ให้ 2 รูปนะครับแล้วเราสามารถอัปโหลดรูปจากแอปพลิเคชันได้อีกเพียบเลยนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูคร่าวๆนะครับว่าบนแอปพลิเคชันมีรูป อะไรให้เลือกบ้างนะครับ ลองดูนะครับมีเพียบเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมลองอัปโหลดรูปให้ดูสักรูปหนึ่งนะครับผมเลือกรูปนกสีฟ้านี้แล้วกันนะครับ เราสามารถเลือกตำแหน่งของเวลาได้ด้วยนะครับว่าเราจะให้เวลาอยู่ตรงไหนนะครับแล้วผมก็กดอัปโหลดนะครับ ขณะอัปโหลดนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนไม่ใช่แจ้งเตือนบอกสถานะนะครับการอัปโหลดนะครับจากแอปพลิเคชันนะครับว่าสถานะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับบนตัวเรือนก็จะเห็นว่า มีสัญลักษณ์การอัปโหลดขึ้นตัวเรือนแบบนี้นะครับเราก็รอนะครับ ใช้เวลาสักพักนะครับ หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับรูปก็จะขึ้นมาแสดงบนตัวเรือนแบบนี้เลยนะครับแบบเดียวกับที่เราเลือกนะครับ ครับนอกจากที่เราจะอัปโหลดรูปที่มีอยู่บนตัวแอปพลิเคชันได้แล้วนะครับเรายังสามารถอัปโหลดรูปตัวเองหรือรูปที่เป็นรูป Custom Watch Face ขึ้นมาได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมอัปโหลดลิซ่าขึ้นมานะครับตอนนี้เดี๋ยวรอดูนะครับว่าอัปโหลดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกรูปได้จากตัว มือถือของเราเลยนะครับรูปที่อยู่ในเครื่องเราครับ ครับก็อัปโหลดขึ้นมาก็เหมือนรูปที่เราตั้งค่าไว้นะครับก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันรีโมทการเปลี่ยนเพลงของ D20 Pro นะครับว่า สามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็สั่งเปลี่ยนเพลงนะครับตัวนี้ผมใช้ตัวเล่นเพลงบนตัวมือถือนะครับ แล้วก็สามารถ เปลี่ยนเพลงได้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สั่งหยุดได้นะครับ นี่นะครับก็สามารถเป็นรีโมทการเปลี่ยนเพลงได้นะครับตัวนี้สามารถใช้กับ YouTube ได้ด้วยนะครับเท่าที่ผมลองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนาฬิกา Smart Watch D20 Pro นะครับตัวนี้นะครับเป็นนาฬิการาคาย่อมเยาที่มากด้วยความสามารถนะครับสามารถเปลี่ยน Watchface ได้นะครับจากแอปพลิเคชันมีให้เลือกมากมายเลยนะครับแล้วก็สามารถ Custom Watchface ได้ด้วยนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ แจ้งเตือนสายเรียกเข้าแจ้งเตือนแอปพลิเคชันอย่างเช่น LINE ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันล้ำๆอีกหลายอย่างเช่นการเปลี่ยนเพลงเป็นต้นนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ HelloQQShop นะครับมีมากมายหลายช่องทางนะครับอาทิเช่น Shopee Lazada นะครับแล้วก็สามารถทักมาถามได้ที่ Facebook แล้วก็ LINE แอดได้ด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับนาฬิกาล้ำๆในคราวหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ